ศิลปินจะเสียเพราะ เอฟ ซี บางคน ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องมื้อนี้บ่าวอีสานก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะจากโพสต์โพสต์หนึ่งอ่าได้ออกมาโพสต์พี่น้อง แล้วก็มี เอฟ ซี ของศิลปินเข้าไปตอบเนาะในกลุ่มบ้านฮักของศิลปินท่านนั้น ซึ่งคำถามเนาะครับผมเนาะงานขององค์กรสามารถโพสต์ลงในกลุ่มบ้านฮัก งานของวงหนึ่งสามารถโพสต์ในบ้านฮักของศิลปินวงสองได้ไหม งานของวงสองสามารถโพสต์ในกลุ่มศิลปินวงหนึ่งได้ไหม ตามความรู้สึกของบ่าวอีสานตอบตรงๆเลยว่าได้นะครับผมเนาะเพราะคือองค์กรเดียวกันสำหรับกลุ่มบ้านฮักอีหลาน้อย กลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆบ้าน ก็ยังมีการแชร์โพสต์ของวงสองนั่นคือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นปกติก็บ่มีผู้ใดว่าหยังกะซอยกันซัพพอร์ตซอยกันผลักดันไป เราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่เมื่อมีงานวงหนึ่งไปโพสต์ในบ้านฮักศิลปินของวงสอง เอฟ ซี บางคนไม่พอใจ เอฟ ซี บางคนออกมาต่อว่ามันถูกต้องเหรอ อย่างเช่นคอมเมนต์นี่นะครับผมเนาะ งานขององค์กรสามารถทำได้ นั่นคือสามารถโพสต์ลงกลุ่มบ้านฮักของศิลปินที่สังกัดในองค์กรได้ อันนี้ก็ถูกต้อง แต่ก็มี เอฟ ซี บางคนเข้ามาแย้ง ผิดกลุ่มหรือเปล่า ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะ อ่า นี่คือบ้านฮักน้อง จุดๆๆกันแล้วกัน ครับ ไม่ใช่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ อย่ามาสร้างประเด็นให้กับน้องครับ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ผมบอกเลยว่านี่คือความคิดที่ผิด ผิดอย่างมหันต์ด้วย เป็นความคิดที่ไม่มีวุฒิภาวะ เป็นความคิดที่จ้องจะทำลาย จ้องที่จะสร้างความแตกแยกให้กับองค์กร บอสโจเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อยู่เสมอพี่น้อง เป็นคนในองค์กร กะซอยกันแชร์แหน่งานขององค์กร อ่า ผู้ใดสังกัดในองค์กร กะซอยกันแชร์งานออกไปแหน่งานขององค์กร ย้ำอีกครั้งคืองานขององค์กร และที่สำคัญคือบ้านฮักแต่ละหลังของศิลปินน้องใหม่ที่เขามาใหม่ ถูกตั้งโดยองค์กร ถูกตั้งโดยฝ่ายผู้บริหารองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งในนั้นในบ้านฮักหลังนี้มีทั้งเสี่ยนนท์ เจ บี เป็นแอดมิน มีแอดมินหลายๆคนเป็นแอดมินในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ ทำไมเขาจะโพสต์งานขององค์กรไม่ได้ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนตรรกะใหม่พี่น้อง อันนี้บ่าวอีสานขอฝากบอกไว้เนาะ งานขององค์กรคืองานร่วมของทุกคน บ่ว่าจะเป็นศิลปินวงหนึ่งวงสอง บ่ว่าจะเป็นสมาชิกวงหนึ่งวงสอง แต่ทุกคนอยู่ในองค์กรเดียวกัน ถ้ามีความคิดแตกแยกแบบนี้ องค์กรจะเดินได้ไหม องค์กรจะเดินต่อได้หรือเปล่า อันนี้ฝากไว้ให้คิด คิดหลายๆเนาะครับผมเนาะ คิดแบบคนมีวุฒิภาวะ บ่แม่นว่าสักแต่จะพูด สักแต่จะพิมพ์ สักแต่จะคอมเมนต์ มันยิ่งจะส่งผลกระทบให้ตัวศิลปินที่คุณอ้างว่าคุณรัก ที่คุณอ้างว่าคุณสนับสนุนไหม มันจะสร้างความลำบากใจให้น้องไหม ทั้งๆที่ตัวศิลปินเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แต่มี เอฟ ซี บางคนนำไปสร้างความแตกแยก นำไปอ้างว่าคือ เอฟ ซี ของศิลปินท่านนี้ แล้วมาคอมเมนต์เพื่อสร้างความแตกแยกก็เท่านั้น ด้วยวุฒิภาวะที่อาจจะน้อยหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าศิลปินบ้านฮักหลังนี้ คือศิลปินขององค์กร ไม่ใช่ศิลปินส่วนตัวของคุณ ขอเถอะเนาะครับผมเนาะ ถ้าบอกว่าฮักศิลปิน ฮักแพงศิลปิน จะสนับสนุนศิลปิน คุณควรเปลี่ยนวิธีคิดนะครับผม อ่า คุณควรเปลี่ยนวิธีคิดก่อน ศิลปินอยู่คู่กับองค์กร องค์กรอยู่คู่กับศิลปิน องค์กรเดินต่อได้ ศิลปินก็ไปต่อได้ องค์กรมีงาน ศิลปินก็มีงาน องค์กรก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ผลิดอกออกผลมาเป็นคนในองค์กร เป็นศิลปิน บางคนสุกงอม บางคนเพิ่งออกดอก บางคนเพิ่งติดติดดอก บางคนเพิ่งเป็นผลเล็กๆ เมื่อต้นไม้นั้นเติบโตขึ้น ขยายกิ่งก้านสาขามากยิ่งขึ้น แต่ทุกคนหรือกิ่งก้านสาขาที่แตกแขนงออกไป ก็เกิดขึ้นจากต้นไม้ต้นเดียวกัน สำหรับส่องบ่าวอีสาน เราไม่เคยโจมตีศิลปินท่านไหน เราไม่เคยนำศิลปินมาเปรียบเทียบ และที่สำคัญเราไม่สนับสนุน ให้สร้างความแตกแยกกันสำหรับช่องบ่าวอีสาน บ่าวอีสานจะเว้าอยู่เสมอ รักใครเชียร์ใคร เชียร์คนนั้น อย่าไปก้าวก่ายถึงศิลปินท่านอื่น แต่ถ้าเป็นงานขององค์กร องค์กรมีสิทธิ์ที่จะแชร์โพสต์ หรือแม้กระทั่งลงข้อความในแต่ละบ้านฮัก ในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละเพจ เพราะศิลปินคือคนขององค์กร อย่าไปตีกรอบให้ศิลปิน อย่าไปสร้างประเด็นให้กับศิลปินที่คุณอ้างว่าคุณรัก คุณสนับสนุน อ่า อย่าไปสร้างประเด็นให้ตัวศิลปินเถาะ เพราะศิลปินทุกคนก้มหน้าก้มตาทำงานไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับพวกคุณคนบางกลุ่มเลย อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่ได้มีเจตนาออกมาต่อว่าออกมาโจมตีพี่น้อง แต่อยากออกมาเตือนสติเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับ เอฟ ซี บางคนก็แล้วกัน ที่มีความคิดแปลกแยก ความคิดที่จะสร้างความแตกแยกพี่น้องให้กับคนในองค์กรให้กับองค์กร อันนี้ก็ฝากเตือนสติไว้เนาะครับผม ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ เราไม่ได้สนับสนุนให้สร้างความแตกแยกบ่ว่าศิลปินท่านใด เราไม่ได้นำศิลปินมาเปรียบเทียบกันและไม่เคยนำมาเปรียบเทียบ เราไม่เคยโจมตีศิลปินท่านไหน เราบอกแล้วว่าถ้าเป็นคนขององค์กร เราพร้อมที่จะสนับสนุนผลงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม